เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ พรานเสือ สมัยก่อนการเดินทางไปไหนมาไหนลำบากมาก ต้องเดินเท้า ผมอยู่กับพ่อกับแม่ ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนั้นผมยังเด็ก ครอบครัวของเราในสมัยนั้น จะเข้าป่าไปหาไม้ที่มันหักโค่นบ้างก็เก็บเอาจากที่มันหักหล่นลงมา พวกเราหาไม้มาเผาถ่านไม่ยาก เพราะป่าที่นั่นยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แม่ว่าวันนี้เราจะได้เยอะไหม คงได้เยอะอยู่แหละ ดี เราจะได้มีไม้ไว้เผาถ่านเยอะๆ จะได้มีเงินเก็บเยอะๆด้วย เวลาที่เราเข้าป่าไปหาไม้มาเผาถ่าน ก็ต้องออกไปตอนสายแล้ว ถ้าไปตอนเช้า พวกเราจะพบกับสัตว์ต่างๆ ลงมากินน้ำที่บึงชายป่า แต่ถ้าสายๆ สัตว์ก็จะหายเข้าป่าไปหมด สมัยนั้นมีพรานล่าสัตว์ก็มาก บางคนก็ไปดักยิงมันตอนลงมากินน้ำ ถ้าหนีไม่ทัน ก็ตายกันเกือบทุกตัว ถ้ามันจำกลิ่นได้ มันจะมาเยี่ยมถึงบ้าน พังเป็นหลังๆไป ที่สำคัญมันเข้าถูกบ้านด้วย แต่ก็ยังมีอีกมากมาย ทั้งที่เก่งจริงๆ และสมัครเล่น ไม่รู้อะไร พวกนี้เจียนตายก็มาก บางคนรักษาชีวิตก็ไม่หาย ป่าก็คือป่า ใครจะเรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้งไม่มี แม้แต่พรานเก่งๆ ก็ยังกลัวป่า เขามาเล่าให้พ่อฟัง เขาชื่อพรานเสือ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักพรานเสือ ซึ่งเก่งทางเวทมนต์ปิดบังกาย ดักสัตว์ได้ เขาเป็นพรานที่มีศีล มีสัตว์ เขาจะล่าสัตว์มาเป็นอาหาร ขายเลี้ยงชีพ ใครจะมาจ้างเขาให้ฆ่าสัตว์ใหญ่ เขาไม่ทำ เขาล่าแต่สัตว์ที่เขาคิดว่ามันถึงที่ ถึงจะเจอสัตว์ เขาก็ไม่ได้โลภมาก ได้กวางหนึ่งตัว เขาจะทำอาหารมาแบ่งให้พ่อกับแม่ของผม ที่สำคัญก็ไม่ได้ออกล่าทุกวัน อาหารหมดจึงออกไปล่าใหม่ ลิงค่างบางชะนี กระต่าย และนก ไม่ทำเลย เขาบอกว่าพวกนี้มันทำให้ใจเป็นสุข เวลาเข้าป่า บางครั้งเขาก็จะไม่กลับมาเลย มันไม่ถึงที่ตาย มันจึงไม่มาหา และเขาจะพูดกับพ่อผมเสมอว่า วันนี้กูขอข้าวกินหน่อย รู้ได้เลยว่า เขาไม่ได้สัตว์ป่ามา พรานเสือ ชอบมานั่งคุยกับพ่อเวลาเย็นๆ บางครั้งก็มากินข้าวกับพ่อ แกคุยเรื่องป่าให้พวกเราฟังมากมาย ตอนนั้นผมก็ยังเด็ก ฟังสนุกบ้าง กลัวบ้าง แต่มันก็สนุกจริงๆ ที่บ้านของเรา สนิทกันกับลุงเสือมาก เพราะพ่อของผม จะนับถือลุงเสือเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง ลุงเสือเป็นคนดีมาก ที่หมู่บ้านเรา รักลุงเสือกันทุกคน รวมทั้งครอบครัวของผมด้วย แล้วแม่ก็พูดว่า หน่อไม้ป่าแถวนี้ก็เยอะแยะ กินไม่ทัน ผักฟักแฟงก็มากมาย ไม่อดตายหรอก ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาเถิดนะพี่เสือ วันนี้เราเผาถ่านได้3 เตา อีก2 วันก็คุยได้แล้ว แม่ออกไปขุดหน่อไม้ พ่อออกไปจับปลาที่บึง ส่วนตัวผมเองก็ไปเก็บผักตามรั้วและที่ปลูกไว้ไกลๆบ้าน พ่อได้ปลามา5-6 ตัว แม่ขุดหน่อไม้มาได้ถุงใหญ่ ส่วนผมก็ได้ยอดผักตำลึง ผักหวาน บวบ และน้ำเต้า พ่อบอกว่า แค่นี้ก็กินได้ 3-4 วันแล้ว พ่อให้แม่ ต้มยำปลา ตำน้ำพริก ผักต้ม พ่อให้ผมลงไปเอาไข่ไก่มา3 ฟอง มาผัดกับบวบ เย็นวันนั้นพรานเสือมาหาเรา พ่อเห็นแล้วก็พูดว่า เอ้าพี่เสือ หายไปไหนมาตั้งหลายวัน ไม่เห็นหน้าเลยพี่ ข้าเข้าอำเภอ ไปซื้อเกลือ น้ำปลา น้ำตาล ขี้ไก่ น้ำมันก๊าซ แล้วก็พริกแห้ง หอม กระเทียม และขนม มาให้บ้านเองด้วย เพราะนานๆจะเข้าอำเภอกันสักที แล้วทำไมพี่เสือไม่บอกฉันบ้างล่ะ ฉันจะได้ไปด้วย ของที่บ้านก็เกือบจะหมดแล้ว ไม่เป็นไร ข้าซื้อมาเผื่อเองแล้ว ไม่ต้องไป ข้ามีขนมมาฝากเองด้วยนะไอ้ตัวเล็ก พรานเสือลงจากเกวียนมาหยิบของให้ แม่ ไปเอาเงินมาให้พี่เสือเขาด้วย โอ้ยไม่เป็นไร เรื่องเงินทองข้าไม่เอาหรอก ข้าซื้อของมาฝากพวกเอง ขอบใจมากจ้ะพี่เสือ แม่พูดแล้ว ก็ไหว้ขอบคุณลุงเสือ นี่คงเพราะดีใจ ไม่ค่อยได้กินขนมเลยสำหรับผม ผมก็ทำตามแม่ หอบขนมขึ้นบ้าน แล้วพ่อก็เรียกพี่เสือมากินข้าวด้วยกันก่อน แม่ยกกับข้าวออกมา พ่อยกหม้อข้าว ส่วนผมก็ยกชามข้าวออกมา ตักน้ำมาไว้กินอีกขันใหญ่ ลุงเสือเห็นต้มยำปลาก็ร้องโฮ โอ้โหต้มยำปลาซะด้วย กูกินข้าวหมดหม้อแน่ๆวันนี้ เอาเลยพี่ กินให้พุงแตกไปเลย พ่อผมพูดผมมองหน้าลุงเสือเอ็งมองหน้าข้าทำไม หน้าข้ามีอะไรแปลกหรือเปล่าเปล่าครับ เห็นหน้าลุงสวยดี เฮ้ย ข้าไม่ใช่กระเทยนะจะได้ว่าข้าสวยงั้นจะให้พูดยังไงล่ะครับต้องบอกว่าข้ารอสิวะถึงจะถูก แล้วลุงเสือก็พูดกับพ่อว่า เออเอ็งมีไอ้ตัวเล็กนี่พวกเอ็งก็ไม่เหงาเลยสินะ จริงจ้ะพี่มันช่างเจรจาจริงๆ ช่วยงานสารพัด ทำให้พวกฉันหายเหนื่อยเลยจ้ะพี่กินข้าวเสร็จ พ่อกับลุงเสือก็คุยกัน ผมกับแม่ก็เก็บจานเก็บชามจนเสร็จแล้วก็ออกมา อ้าวพี่เสือจะไปแล้วหรือ ข้าจะไปแล้วละ ว่าจะเอาเกวียนไปคืนพี่สาว เราสามคนนั่งคุยกัน แม่จุดตะเกียงมาวางใกล้ๆค่ำอีกแล้ว ได้พักผ่อนเสียทีได้ทานเที่ยวนี้ต้องเอาเกวียนใส่ไปส่งในอำเภอ เพราะสามเตาเนี่ยก็คงได้หลายกระสอบเอ็งจะเอาอะไรบ้างล่ะไม่เอาอะไรจ้ะพี่เสือซื้อมาให้หมดแล้ว ทีนี้เราจะได้เก็บเงินบ้างละพ่อครับเล็กเอาขนมนะอย่าลืม รุ่งเช้า พ่อก็ไปเปิดดูเตาถ่าน แต่ว่าไฟก็ยังคุอยู่พ่อก็พูดว่าพรุ่งนี้คงเปิดเตาได้แล้วแหละ พ่อไปจับปลาที่บึง แม่และผม นั่งตอกฟืนกันอยู่ มีชาวบ้านมาขอซื้อถ่าน3 สตางค์ แม่โกยใส่กระจาดให้เต็มกระจาดแม่เอาตังใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วแม่ก็บอกว่าตอกฟืนไปก่อนนะ แม่จะไปเก็บถั่วพลูสักหน่อยแดดกำลังอ่อนๆ จะเอามาจิ้มกับน้ำพริกผมตอกฟืนแก๊กๆไปเรื่อยๆ เจ้าหมาข้างบ้านวิ่งมาหิวแล้วสิ ไม่มีใครอยู่เลยหรือผมก็เอาข้าวคลุกกับน้ำแกงให้มันกินกินแล้วมันก็ไปแม่ก็เดินกลับมาโอ้หอบอะไรมาเยอะแยะเลยอ่ะแม่ ผักหลายอย่างเลย มีลูกตะขบมะขามเทศโอ้โห ผมร้องด้วยความดีใจ รีบไปช่วยแม่ถือของ แม่ไปถึงไหนมาครับแม่เดินไปท้ายไร่มานู่นนะลูก เขาไม่ว่าหรือแม่ เขาไม่ว่าหรอก แม่ไม่ได้ไปที่ของเขาแม่ไปที่ของเรา พ่อกลับมาตอนบ่ายแก่ๆ แล้วพ่อก็ได้ปลามาหลายตัวได้กุ้งมาด้วยปูนาอีกหลายตัว พ่อเอาปลาไปใส่ในโอ่งไว้เอากุ้งส่งให้แม่ แม่บอกว่าต้มโคล้งกุ้งนะพ่อ ไม่ได้กินนานแล้วปูผัดพริกก็ดีนะ แล้วลูกล่ะแม่ว่าจะแบ่งกุ้งผัดถั่วพูให้ สำหรับน้ำพริกกับผัก มันเป็นอาหารประจำบ้านเรา มีทุกๆวัน พ่อเดินออกไปทางหลังบ้านพักใหญ่ก็ตะโกนเรียก พี่เสือพี่เสือพี่เสืออยู่ไหม เข้าป่าไปเมื่อสายแล้วอะจ้ะ เดี๋ยวก็คงมา อามีอะไรอะจ๊ะ แต่แล้ว จนเย็นพี่เสือก็ยังไม่มา พ่อก็บ่น พี่เสือจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเข้าป่าไปลึกสักแค่ไหน เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ คืนนั้นพ่อนอนกระสับกระส่าย จนเช้า พ่อก็รีบไปที่บ้านของพรานเสือ แต่ก็ไม่เห็น พ่อเป็นทุกข์มาก พรานหลายๆคนที่เข้าป่ากลับมาก็บอกว่า พวกข้าไม่พบพรานเสือเลย ค้นหากันทั่วแล้ว ผมได้เห็นน้ำตาของพ่อก็วันนี้เอง พ่อแอบไปนั่งท้ายไร่คนเดียว แม่บอกว่า อย่าไปกวนพ่อเขานะ เขากำลังไม่สบายใจอยู่ ครับแม่3 วันผ่านไปแล้ว พี่เสือของพ่อก็ยังไม่มา เข้าวันที่4บ่ายแก่ๆลุงเสือเดินโซซัดโซเซมา ชาวบ้านตะโกนเรียกพ่อบอกพ่อว่า พรานเสือกลับมาแล้วพรานเสือกลับมาแล้ว พ่อวิ่งไปหาโดยเร็ว แล้วประคองพรานเสือมาที่บ้าน แกผอมไปถนัดตา พ่อเอาน้ำให้ค่อยๆจิบ เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ พ่อเอายาต้มบำรุงกำลังที่พ่อกิน ให้แกค่อยๆดื่ม อีก 2-3 แก้ว แล้วแกก็หลับไปนานมาก จน2 ทุ่ม พ่อครับพ่อครับ ลุงเสือตื่นแล้ว เป็นอย่างไรบ้างพี่เสือ เอ็งเป็นคนดี ข้าขอบใจเอ็งมากนะที่ช่วยข้า กินข้าวซะหน่อยนะพี่ค่อยๆกิน ซดน้ำแกงมากๆลุงครับหายเร็วๆนะครับ เล็กอยากฟังเรื่องที่ลุงเล่าอีก เอ็งจะฟังเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรก็ได้ครับ ขอให้ลุงเล่ามาเถอะ ข้าจะรีบๆหายเร็วๆ จะได้มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เอ็งฟัง แล้วชาวบ้าน ก็มาถามพ่อว่า พรานเสือเป็นอะไรมากหรือเปล่า ดีขึ้นมากแล้ว ให้แกนอนมากๆจะได้หายเร็วๆ พ่อแม่และผม ออกมานอนนอกชาน คุยกันแล้วก็หลับไป โอ้ เรานอนกันตรงนี้เลยหรือ แม่หัวเราะพ่อบอกว่า เราคงจะเพลียน่ะจึงหลับไปพ่อลงไปทำถ่านแม่ทำกับข้าวส่วนตัวผมก็ย่องไปดูลุงเสือแล้วค่อยๆย่องออกมาล้างหน้า ช่วยแม่หาข้าวหาปลาจนเสร็จ แล้วก็ลงไปช่วยพ่อโกยถ่านเที่ยวนี้ได้ถ่านดี เยอะมากคงได้ราคาดีแน่ๆ พ่อครับ เอ็งหิวหรือ ล้างมือแล้วไปดูลุงเสือ ครับพ่อ ผมขึ้นบ้านเห็นลุงเสือนั่งคุยอยู่กับแม่ผมดีใจมากเลยตะโกนบอกพ่อว่าพ่อพ่อ ลุงเสือลุกได้แล้ว พ่อเร็วๆเข้าลุงเสือหัวเราะที่เห็นผมตะโกนโหวกเวกเรียกพ่อพี่เสือ ฉันดีใจจริงๆที่พี่หาย พี่เสือหายแล้วโว้ย ชาวบ้านวิ่งกันมาเต็มชานบ้านของผมกันหมดผมนั่งข้างลุงเสือ พ่อกับแม่ของผมก็นั่งอยู่ข้างลุงเสือ บางคนเรียกพ่อเสือเสียงถามกันเซ็งแซ่ไปหมด พี่เสือเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ขอให้พี่หายเร็วๆนะพวกเราเป็นห่วง ขอบใจพวกเองโว้ยข้าหายดีแล้วได้สามพ่อแม่ลูกนี่แหละ ไปไปกลับไปกินข้าวกินปลากันซะ เย็นๆมารวมตัวกันที่นี่ใหม่ ข้ามีเรื่องจะเล่าให้พวกเองฟัง จ้ะพี่เสือ แล้วเราก็กินข้าวกัน ลุงเสือบอกว่า สบายใจจริงๆอร่อยจริงๆข้าหล่อซะสองจานแล้วสิ พ่อ ทำไมไม่ให้ลุงเสือมาอยู่กับเราล่ะครับ ผมเป็นห่วงผมอยากอยู่ใกล้ลุงลุงครับ มาอยู่กับผมเถอะนะ เออเออ พ่อมึงจะว่าอย่างไร จ้ะพี่เสือเดี๋ยวฉันจะไปขนของที่บ้านพี่มานี่นะ เออเอาตามใจ อย่าลืมหยิบกระบอกไม้ไผ่ที่ข้าพิงไว้ข้างบันไดมาด้วยล่ะ ลืมไม่ได้เลยนะ กระบอกไม้ไผ่ยาวประมาณ2 เมตรเห็นจะได้แต่ลำต้นมันใหญ่ ผมอุ้มมันไม่ไหวพ่อต้องแบกมา แล้วนำไปให้ลุงเสือแล้วก็ถามว่า ลุงเสือครับนี่กระบอกอะไรครับ กระบอกไม้ไผ่สิเอ็งเห็นเป็นอะไรไอ้นี่ชอบถามแปลกๆไม่ถามก็ได้ แล้วผมก็เดินออกไปแล้วพ่อก็พูดว่า ดูสิ มันงอนอย่างกับผู้หญิงไง มันเป็นเด็กปล่อยมันไปเถอะ ไม่ได้หรอกพี่เสือเดี๋ยวมันเคยตัว ไม่เป็นไรหรอกข้าไม่ถือ ขอบใจพี่มากนะที่ไม่ถือสามันพ่อกั้นห้องให้แม่กับผมอยู่ที่ตรงครัวห้องบนให้ลุงเสือนอน บางทีพ่อก็เข้าไปนอนเป็นเพื่อนเย็นวันนั้นชาวบ้านเต็มหน้าบ้าน ไฟใต้ จุดเรียงเป็นแถวสว่างไปหมดยังกับมีงานใหญ่ลุงเทพนั่งตรงระเบียงพ่อแม่และตัวผม นั่งอยู่ตรงหน้าของลุงเสือแล้วลุงเสือก็เริ่มเล่าให้ฟัง วันนั้นข้าเข้าป่า คิดว่าจะเอากวางมากินสักตัว อยู่ๆก็ได้ยินเสียงช้างวิ่งมา ฟังแล้วมันดังมาก ข้าก็ปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่ ข้าคิดว่าต้องปีนให้สูงที่สุดเพื่อให้สัตว์ป่า จะไม่ได้กลิ่นข้า แล้วข้าก็มองลงมาโอ้ย ช้างทั้งโขลงเดินอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ถ้ากูอยู่ตรงนั้นกูตายแน่ๆ แต่ข้าก็หลับตาปี ใจเต้นแรง ลืมตาขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเลย มันก็น่าแปลกอยู่นะอะไรวะ มันหายไปทางไหนหมดแต่อยู่ๆเสือโคร่ง 4-5 ตัว มาเดินวนไปวนมา แล้วก็เดินหายไปในป่า ข้าก็ทำท่าจะลงจากต้นไม้ หมี 4-5 ตัว วิ่งดังพายุผ่านไป กูจะทำอย่างไรวะ จะลงก็ลงไม่ได้ ในถุงก็มีข้าวเหนียวอยู่ปั่นเดียว กับน้ำครึ่งกระบอกเท่านั้น กูตายแน่ๆ ตอนนั้นข้าได้แต่คิดในใจ บรรยากาศก็เย็นลงเย็นลงเรื่อยๆ เริ่มมีสัตว์ต่างๆเดินกันขวักไขว่ไปหมดบางตาแดง ตาเขียว น่ากลัวไปหมด พายุก็พัดแรงขึ้น ถ้ากอดกิ่งไม้ไว้ไม่แน่นถ้าตกลงมาก็ตายในป่า สารพัดเสียงดังมากเสียงโหยหวนมาแต่ไกล เสียงร้องระงมเหมือนคนหลงป่า ที่แท้ ผีป่าทั้งนั้น ข้าก็ได้แต่สวดมนต์อยู่ตลอด มันเป็นอย่างนี้อยู่2 วัน 2 คืน อยู่ๆก็มีใครมาเรียกข้าอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ดูแล้วมันไม่ใช่พวกเอ็ง ไม่ใช่พวกคนในหมู่บ้าน ตามันวาวมาก แล้วก็แหงนขึ้นมามองที่ข้า ลงมาเถอะ ไม่มีใครทำอะไรเอ็งหรอก แล้วเอ็งเป็นใครล่ะ ข้ามาช่วยเอ็ง ข้าถามว่าเอ็งเป็นใคร เราเคยรู้จักกันหรือ เอ็งไม่รู้จักข้าแต่ข้ารู้จักเอ็ง ข้าสวดมนต์อยู่นาน จนใกล้สว่างแล้วมันก็หายไปหมด ข้าเริ่มหมดแรง หิวเหลือทน ดูดน้ำเถาวัลย์กิน ข้าหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่แขนขาเกาะแน่น จนบ่าย ข้ารู้สึกตัวอีกที ก็มาอยู่ชายป่าบ้านเราแล้ว ข้าไม่รู้เลยว่า ใครพาข้าลงมา และออกจากป่ามาได้อย่างไร ข้าไม่รู้อะไรเลย ข้าคิดว่า เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยข้า ข้ายกมือท่วมหัว แล้วค่อยๆเดินออกมานั่นแหละ ลุงครับแล้วลุงไม่กลัวหรือ เอ๊ะไอ้นี่ถามแปลกก็กลัวสิวะหรือเอ็งไม่กลัว กลัวสิน่ากลัวจะตายลุงครับอย่าไปอีกเลยนะครับ อยู่กับพวกเราที่นี่เถอะแล้วลุงเสือก็พูดว่า ต่อไป อย่าเข้าป่าลึก หากินกันแถวป่าบ้านเรานี่แหละ ทุกคนก็รับคำของลุงเสือ อ้าว แยกย้ายกันไปนอนเถอะ